เอาล่ะทุกคนอาจจะไม่ continue กันนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะ อัด recap แล้วแหละ แต่ว่า ลืม record นะคะ ก็เลยแบบไปอาบน้ำแล้วก็กำลังจะมาตัดคลิปนะคะ กลายเป็นว่า เอ้า ฉันลืม record ฉันพูดตั้งนานอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องมาอัดใหม่นะคะ ในสภาพแบบนี้ อาจจะไม่ continue กันนิดนึง อย่าว่ากันนะคะ ก็ สำหรับ recap นะคะ โรงเรียนแรกนะคะ อ่างทองนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าชอบมากนะคะ แล้วก็เป็นวรรณกรรมที่ใกล้ตัวเด่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องราวของกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นวรรณกรรมอีสานนะคะ ที่ แม่ชอบเล่าให้ฟังนะคะ แล้วเรื่องนี้ก็คือ มี อนุสรณ์จริง ก็คือมีพระธาตุกล่องข้าวน้อยนะคะ มีพระธาตุแม่ มีพระธาตุลูกอะไรอย่างเงี้ย อยู่ข้างกันจริงๆนะคะ ที่แบบ อ่างทองเขาแบบ ทำเป็นเหมือนเจดีย์เหมือน พระธาตุน่ะ จริงๆมันไม่ใช่โกรธนะทุกคน คือแบบ พอเรามาดูแล้วแบบ ชัดๆตอนที่แบบเราตัดคลิปอะเราว่าอ้าว อันเนี้ยมันคือพระธาตุนี่หว่า เพราะว่าจำได้ว่ามันมีพระธาตุนะคะ ซึ่งเขาทำรีเสิร์ชมาดีมากๆ อันนี้ต้องขอชื่นชมเนาะ แล้วก็เรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่เนี่ย สมัยที่เด่นไปเรียนนะคะ เรื่องราวก็จะเป็นตามนี้เลย คือด้วยความที่ว่าปกติเนี่ยแม่ก็จะ เอาอาหารเอาอะไรมาให้ลูกอยู่แล้ว แต่วันนั้นเนี่ยมาสายนะคะ แล้วก็วันนั้นเนี่ยแดดแรงมาก ร้อนมาก ลูกเหนื่อยมาก ด้วยความแบบหิว แล้วก็หน้ามืดตามัว แล้วก็เห็นแม่เนี่ยเอากระติบข้าวมันเล็กมาก ก็เลยคิดว่า เฮ้ย แล้วมันจะอิ่มไหม ทำไมเอามาน้อยจัง ก็เลยมีการด่าทอแม่ แล้วก็เลยแบบพลั้งมือนะคะ ทำแม่เสียชีวิตไปนะคะ แล้วก็ พอกินข้าวไปจริงๆ แล้วกลายเป็นว่า อิ่มนะคะ เพราะว่า คือกล่องมันอาจจะเล็ก แต่ว่าข้างในมันแน่น ข้าวเหนียวมันแน่นนะเนาะ มันก็เลยทำให้แบบ กินอิ่ม พออิ่มแล้ว อ้าว สำนึกได้ มาเห็นแม่ เสียชีวิตแล้วอะไรเงี้ย ก็แบบเพิ่งคิดได้ ก็เลยเป็นที่มาของกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่นะคะ ซึ่ง นิทานตอนที่เด่นฟังตอนเด็กๆเนี่ยจะเป็นคนละแบบกันกับอันนี้นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ จะมีความแบบ เขียนเพิ่มเติมแต่งของแม่ดิฉัน <laughs> ขึ้นมาอีกนิดนึง คือเนี่ยจำได้ขึ้นใจเลยว่า แม่น่ะจะเล่าว่า เอาข้าวมาส่งให้ลูกนี่แหละเหมือนกันแล้วก็ลูกอะได้กินข้าวแล้ว แล้วคือด้วยกระติบข้าวมันน้อยมันเล็กมากแม่ก็เอาให้ลูกกินก่อน แล้วคือ เราตอนเราฟังเราก็สงสารเนาะคือแม่ไม่กินก็ได้อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าแบบ แม่ก็เสียสละให้ลูกนะให้ลูกกินลูกก็กินกินแล้วก็ ไม่อิ่มไม่อิ่มก็เลยโมโห ก็เลย เอาค้อนฟาดแม่แม่ก็เลยตุยไปอันนี้คือแม่เด่นเล่าให้ฟังเนาะ ก็คือตอนนั้นจำได้ว่าร้องไห้หนักมากคือ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าวรรณกรรมอีสานเนี่ยทำไมชอบแบบ tragedy เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นขูรูนางอ้ว ของข้าวน้อยฆ่าแม่ อะไรอีกอะ ที่แบบดราม่าดราม่าอะนางหมาขาวอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะ tragedy มากๆเลยอ่ะนางผมหอมอีกที่แบบ มีลูกแบบกับพญาช้างลูกกับพญาวัวเนี่ย คือถ้าใครแบบเป็นคนอีสานแล้วแบบอยู่ ในยุคแบบเกิดในยุค 90 ที่เด็กมากๆเนี่ยก็จะ ได้ฟังนิทานอะไรประมาณนี้นะคะแล้วแต่แบบครอบครัวเขาจะเล่าให้ฟังเพราะว่ามันเป็นเหมือนนิทานที่เหมือนเล่าต่อๆกันมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีตำนานเกิดขึ้นจริงบ้างหรืออาจจะเป็น ปรัมปราบ้างก็จะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสืบทอดกันมา การดัดแปลงก็จะมีความ เปลี่ยนแปลงกันบ้างเนาะอันนี้ไม่ว่ากันนะคะอ่ะมาดูที่อ่างทองต่อนะคะ การตีความถือว่าตีความได้ละเอียดทำรีเสิร์ชได้ดีนะคะนักแสดงผู้ชายนี่ดีมาก ต้องบอกเลยว่าดีมากๆจริงๆนะคะน้องผู้ชายเอาอยู่ คือน้องเล่นกำลังพอดีเล่นกำลังพอดีในที่นี้หมายถึงว่า น้องผู้ชายเนี่ยเขา เล่น รับกับกล้องพอดี ปกติเนี่ยเวลาเล่น ละครเวทีเนี่ยมันจะต้องมีความใหญ่มันอาจจะมี movement ที่มันไม่ได้ realistic มากแต่ว่าน้องอ่ะคือเล่นให้คนดูในหอในห้องส่งเนี่ยดูได้แล้วรู้สึก ส่งถึง แล้วคนดูทางบ้านก็รู้สึกไม่อึดอัดเพราะว่าถ้าสมมติว่าเล่นใหญ่มากเกินไปเนี่ยเวลามันเข้ากล้องเนี่ย มันจะใหญ่มันจะรู้สึกแบบโห over acting เกินไปอะไรเงี้ยแต่ซึ่งเรารู้สึกว่าน้องอ่ะเล่นได้แบบพอดีพอดีนะคะน้องเนี่ยถือว่า เก่งมากนะคะ เลือกเอาลูกจะเรียนที่ไหน อักษรการละคร ศิลปกรรมมสว ละครม.บู ละครธรรมศาสตร์ละครมขละครมมส ละครมกรุงเทพ แล้วก็มี สวนนันอีกโอ้เยอะแยะมากมายเลือกเรียนได้เลยลูกหนูเก่งมากอ่ะต่อมานะคะ นักแสดงอื่นที่เป็นแม่ก็ดี น้องที่เล่นเป็น flashback เนี่ยก็ดีช่วง flashback เนี่ยเด่นค่อนข้างที่จะชอบมากเพราะว่า เด่นรู้สึกว่าเด่นอินคือเราเห็นความรักของแม่แล้วความผิดพลาดของลูกมันทำให้เรานึกถึงเรื่องราวที่บางครั้งเราอาจจะทำผิดพลาดกับ แม่ของเราแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบคิดถึงวันดีๆที่แบบแม่ทำให้เราก็มีความน้ำตาคลอกกุบนะคะแล้วก็ การใช้ symbolic ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกล่องข้าวนะคะ symbolic ก็คือสัญลักษณ์เนาะกล่องข้าวหรือว่าเปรตที่ไม่ต้องแต่งผีแต่ว่าใช้ตัวคนขึ้นไปอยู่สูงกว่าต้นไม้ที่เป็นฉากเนี่ยก็ถือว่าเป็นเปรตได้เพราะว่าอะไรเปรตคือสูงเท่ากับต้นตาล คือสูงมากนะคะอันนี้คือสูงกว่าต้นไม้ในฉากแล้วก็คือไม่ได้ติดใจอะไรก็เปรตได้นะคะแล้วก็ มีพระธาตุ ที่เห็นชัดเลยพระธาตุน่าจะสื่อเป็นพระธาตุ นี่แหละพระธาตุของข้าวน้อยฆ่าแม่นี่แหละเนาะก็ถือว่าเป็นการ research ได้ดีนะคะ ensemble นะคะแดนเซอร์เนี่ยคือเล่นเป็น ensemble ensemble เนี่ยคือ นักแสดงหมู่มวล เหมือนกับที่ ครูเบิร์ตบอกนะครูเบิร์ตบอกว่า ensemble นะคะนั่นแหละก็คือนักแสดงหมู่มวลถ้าสมมติเป็นรัชดาลัยอย่างเงี้ยก็จะแบบเราจะเห็นแบบมีแดนเซอร์แล้วก็จะมีแบบ นักแสดงที่ร้องเต้นอยู่ในฉากด้วยใน ensemble คือน้องแดนเซอร์เนี่ยเป็น ensemble ได้ดีมากคือ เล่าเรื่องต่างๆข้างในได้ดีแล้วก็เต้นบรรยายเรื่องราวเนาะ ได้ดีมากๆเลยนะคะอันนี้ก็คือชื่นชอบ inner ของน้องแดนเซอร์เนี่ยคือดีมากดีจริงๆคือจะทำให้เป็น ensemble ก็ได้ จะ คือเป็นแดนเซอร์ที่คุณภาพอะคือ inner สีหน้าอะไรเงี้ยโอ้โห หนูทำได้เยี่ยมมากลูกแต่ ต้องบอกเลยว่า นักร้องส่วนตัวเราอ่ะไม่ติด ก็คือเพราะเราชอบนะคะ อาจจะแบบว่าคาดหวังนิดนึงว่าอาจจะมีการเค้นเสียงที่ สุด เพราะว่า original ของเขาเนี่ยต้องยอมรับว่าคุณแม่เขาแบบไปสุดจริงๆนะคะ แล้วก็ มันก็มีโรงเรียนอื่นที่ทำไว้ แล้วก็ มันก็ไปมากเหมือนกัน แต่ว่าน้องเขาก็สุดเหมือนกัน เราก็จะไม่เปรียบเทียบกันนะคะ ก็ถือว่าผลงานดี แต่อาจจะ ยังไม่ได้แบบโดนใจเราแบบ 100% แต่เพลงที่2อ่ะเราชอบมากกว่า เพราะว่าเพลงแรกเรารู้สึกว่า ถ้าน้องเค้นอีกน่าจะเลิศ ส่วนดนตรีไม่แตะอยู่แล้ว เรารู้สึกว่ามันเพราะ แล้วเราก็ไม่ใช่ expert ด้านดนตรีนะคะ โรงเรียนที่2นะคะ อยากให้กลับมาอีกปีหน้า ถามว่าชอบไหม ชอบนะ การเล่าเรื่องง่าย ย่อยง่าย สะพานรักสารสิน เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ คนสองคนเนาะ คนนึงเนี่ยผู้ชายเป็นคนขับรถนะคะ เป็นคนขับรถสองแถว อีกคนนึงเป็นนักเรียนวิทยาลัยครูนะคะ รักกัน พ่อแม่กีดกัน แล้วก็ หนีตามกันไปนะคะ แล้วก็ไปกระโดดน้ำนะคะ เด่นจำได้ว่าสมัยตอนเด่นเป็นเด็กๆอ่ะ เคยมีเอามาทำเป็นละครด้วยนะ เรื่องเนี้ยสะพานรักสารสินเนี่ย แล้วก็ตอนนี้เหมือนจะมีภาพยนตร์นะคะ เรื่องสะพานรักสารสินด้วย ที่กำลังจะเข้าโรงนะ ก็เป็นตำนานที่คิดว่า ถ้าพูดถึงอะใครๆก็น่าจะ เข้าใจ แล้วเรื่องมันก็ไม่ได้แบบ เก่ามากจนแบบต้องมีตำนานที่มัน เล่าขานจน ผิดเพี้ยนเหมือน <laughs> กล่องข้าวน้อยที่เราฟังมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบเรื่องราวที่มันใกล้เคียงกันกับที่มันมีอยู่จริงอยู่แล้ว เพราะมัน realistic เนาะ มันเป็นเรื่องจริง มันเกิดขึ้นจริง มันเป็นคนคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องผู้หญิงเนี่ยเล่นดีมาก ตั้งแต่เปิดตัวออกมา ตั้งแต่สายตาที่บ่งบอกถึงความรักกับผู้ชาย แล้วก็ แววตาที่โหยหาอะไรอย่างเงี้ย คือดีมากๆ คือน้องอ่ะส่งให้น้องผู้ชายดีมาก น้องผู้ชายก็รับดีนะ แต่ว่า เราว่า มันก็อาจจะไม่ถึงน้องผู้หญิงอ่ะ คือเรารู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างที่จะมาโอเคละ น้องผู้ชายที่เป็นพระเอกเนี่ย อีกนิดนึง มันจะใกล้ละ เพราะอย่าลืมว่าถ้าตัวเอกสองตัวเล่นด้วยกันน่ะ มันก็จะต้องแบบ มี mood and tone ที่มันใกล้เคียงกันมาก แต่ไม่ได้แย่นะ แต่แค่รู้สึกว่า บางครั้งน้องผู้ชายไม่รับอารมณ์น้องผู้หญิง น้องผู้หญิงแบบ ดูแบบส่งอารมณ์แบบสุดนะคะ น้องก็เลือกเอาว่าน้องจะเรียนที่ไหน ตามที่พี่ไล่ไปเมื่อกี้ โอ้โห มหาลัยแต่ละที่ก็คงจะได้แบบ เด็กเรียนละครที่ดี อ่ะ ต่อมานะคะ ก็แดนเซอร์ เรารู้สึกว่าเราก็ชอบเนาะ น้องก็แบบ ท่าก็โอเคนะคะ แต่ว่าครูเบิร์ตเขาก็ติงว่าอาจจะไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็มีที่แบบมายืนรอ แล้วก็รอเต้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบางจังหวะที่เวลาเต้นเนี่ย แล้วมันลงกับเสียงดนตรีเนี่ย อันนี้เราชอบมากๆนะ ชุดสวย แล้วก็ บางอย่างมันไม่ขยี้ เช่น ถ้าสุดท้ายเนี่ยมันขยี้ได้อีกอ่ะ เราว่ามันน่าจะดีมากๆ เช่น ตอนที่กระโดดลงไปแล้ว แม่ร้องไห้คร่ำครวญมันรู้สึกมันไม่ขยี้เท่าไหร่นะคะ แล้ว พ่อ ลูกเล่น5สมมุตินะ ลูกเล่นมา100พ่อเล่นไปแบบ150อะไรเงี้ย ลูกเล่น50พ่อไป120อะไรเงี้ย คือพ่อเนี่ย ใส่อารมณ์มาเต็มใหญ่มาก ใหญ่จริง ใหญ่เวอร์ ใหญ่แบบเวอร์เวอร์เลย แต่ movement ของพ่อมันใช้ได้น้อยนะคะ วอนนะคะ Workpoint Wireless ที่ติดตรงเนี้ย ไมค์ตรงแก้มอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปดูรัชดาลัย รัชดาลัยเขาจะติดที่หัวนะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะติดที่หัว โรงละครพิฆเนศก็น่าจะติดที่หัวนะ เราจำได้ คือแบบติดตรงนี้ก็ได้ หรือว่าติดตรงนี้ก็ได้ ไม่ผิดหรอก ควร อย่าให้เด็กมาถือไมค์อ่ะ พอถือไมค์ปุ๊บอ่ะ บางทีมันห่วงไง ต้องถือไมค์ คือ มูฟเมนต์ร่างกายมันไม่ได้อ่ะ เรารู้สึกว่าแทนที่มันจะมีการฉุดรั้ง ฉุดดึงที่แบบออกอารมณ์มากกว่านี้ กลายเป็น มันไปไม่สุด เพราะว่ามันห่วงไมค์ ไหนไมค์มันก็จะอยู่กับมือ ไหนจะเจาะปาก แล้ว แทนที่จะแบบ ได้ มูฟเมนต์ได้ดีกว่านี้ มันกลายเป็นแบบ มือหนึ่ง ดึง มือหนึ่งถือไมค์อะไรอย่างเงี้ย หรือ สัญลักษณ์ในการแบบ ทำไม้ทำมือมัน เรารู้สึกว่า มันได้อีกเนาะ แล้วแต่ละโรงเรียนเขาไม่ใช้นักแสดงเยอะมากอยู่แล้ว อย่างมากอ่ะ ใช้แค่ 3-4 คนอะไรอย่างเงี้ย ก็มีให้เขาเถอะ อีไมค์อันเนี้ย ถือว่าแบบ อย่างรายการ อะไรนะที่เป็นละครเวทีอ่ะ รายการ Masterpiece เนี่ยเขาก็มีไมค์นะเขาก็ไม่ได้ถือไมค์แบบนี้ก็ไปเอาสตูนั้นมาไม่ได้หรอหรือยังไง ก็ฝากด้วยนะคะอยากให้เด็กแบบมีไมค์แบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เขาน่าจะแบบได้แสดงได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้องผู้ชาย อาจจะเป็นผู้ใต้เราอาจจะไม่แบบ อาจจะไม่ชินเรารู้สึกว่าน้องพูดเร็วจนแบบบางคำเราจับใจความไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นความโลกๆหน่อยน้องที่เล่นเป็นพ่อนะแต่น้องอ่ะพยายามแบบส่ง inner แล้วพยายามจะ ฉุดรั้งลูกแล้วก็อยากใช้อารมณ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คือบางคำมันฟังไม่ทันนิดนึงอันเนี้ยถ้าแบบปรับได้เนี่ย น้องก็จะเป็นคนหนึ่งที่ perfect เหมือนกันนะคะ ส่วนลายตรงลายเต้นเนี่ยเราว่าโอเคใช้ได้แหละก็ไปปรับตามที่ครูบอกเนาะ นักร้องสวยมาก นักร้องสวยมากสวยเหมือนเมย่าสวยเหมือน ควีนอะไรอย่างเงี้ยคือยิ้มแตกเลยอ่ะชอบมาก เด็กคนนี้อนาคตไกลนะเป็นนางงามคือจะเลิศ ต้องพูดแบบนี้เนาะแล้วก็ ดนตรีจะไม่แตกมากละกันเนาะแต่ว่าเรารู้สึกว่ากลับมาอีกน่าจะปังนักร้องกลับมาอีกก็น่าจะปังแล้วก็โชว์เนี่ยคิดว่า ทำมาเกือบดีละ กลับมาอีกน่าจะปังนะคะฉะนั้นแล้วอยากให้กลับมาแอบเสียดายเนาะนิดนึงนิดเดียว อ่างทองเขาจะเหนือกว่าบ้างเล็กน้อย เนาะอีกโรงเรียนหนึ่งก็อาจจะแบบมีข้อผิดพลาดเยอะกว่าก็ ทำให้อ่างทองชนะไปนะคะก็ยินดีกับอ่างทองด้วยส่วนภูเก็ตไม่ต้องเสียใจ หนูเก่งมากๆแล้วมาครั้งแรก แล้วไม่เคยไปประกวดที่ไหนด้วยอันนี้คือชอบมาก ครั้งแรกเวทีแรกหนูทำได้ขนาดนี้แล้วดูสิน้องที่เล่นเป็นนางเอกอะ inner ขนาดเนี้ยมันไม่ธรรมดานะ มันว้าวซ่ามากเลยนะดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียใจนะคะกลับมาใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝาก recap ไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจนะคะกด Subscribe ให้เด่นด้วยนะคะกด คอมเมนต์นะคะกดไลค์ให้ด้วยนะคะพูดคุยกันอย่างแบบน่ารักละกันเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ชอบโรงเรียนไหนรักโรงเรียนไหนนะคะก็เม้นกันแบบสุภาพสุภาพนะคะอย่าดราม่ากันนะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เด่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็ขอโทษอีกทีหนึ่งที่แบบคลิปเหมือนมันไม่ continue เท่าไหร่นะคะเพราะว่า ด้วยความว่า เราก็ ชะล่าใจกดเหมือนลืมอัดเบอร์อะไรเงี้ยก็เลยแบบ ไปอาบน้ำสุดท้ายแล้วลืมอัดพอมาดูอีกทีเอ้าไม่ได้อัดนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะยังไงก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ